สวัสดีทุกๆ คนนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้นะ Kaikhan Banthung นะสิพามาอยู่นาอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮามาใช้ชีวิตอยู่นาเนาะ กะมาเพาะเมล็ดพันธุ์เพิ่มนี่ล่ะ ก็คือมีหยังก็เพาะเมล็ดไปก่อนเนาะ เตรียมไว้ปลูกปีต่อๆ ไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาสับหน่อไม้ แกงหน่อไม้ ให้อาหารปลาเนาะค่ะ เฮาก็มาใช้ชีวิตอยู่ไฮ่อยู่นานี่ล่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะ เฮาก็สิเพาะเมล็ดมะละกอ อินทผลัม แล้วก็ไอ้กระเจี๊ยบเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเพาะเมล็ดพันธุ์เพิ่มเนาะค่ะ ก็คืออันใดพอที่สิขึ้นมาแล้วก็ปลูกภายในปีนี้เฮาก็สิปลูกเนาะ แต่ว่าคันอันใดมันต้องใช้ระยะเวลาข้ามปีจั่งซี้นี่ เฮาก็เอาไว้ก่อนเนาะ เฮาก็เอาไว้ถ้าปลูกปีต่อๆ ไปล่ะ แล้วเฮาก็มาสับหน่อไม้แกงเนาะค่ะ ก็คือใช้ชีวิตอยู่บ้านไฮ่บ้านนาอยู่บ้านนอกเฮานี่ล่ะเนาะ เฮาก็มาให้อาหารปลาเนาะค่ะ ซึ่งเฮาก็ปล่อยปลาไปแล้วนะ 500 โต 500 โตนี่สำหรับคลิปก่อนๆ นั่นนะ ก่อนหน้านู้นปล่อยไปอีก ปล่อยไปก่อนหน้านู้นนะ 300 โตเนาะ แล้วก็มาปล่อยอีก 500 โต เป็น 800 โตเนาะ ที่เฮาปล่อยไปนะ การให้อาหารปลากะ เฮาก็บ่ได้เบิ่งดอกเนาะว่ามีปลามากินบ่เนาะ เฮาก็ต้องไปเฮ็ดอย่างอื่นเพิ่มเนาะค่ะเนาะ นี่นะ เฮามาเพาะเมล็ดมะละกอนะ มะละกอก็สิมีพันธุ์ครั่ง พันธุ์แก้วกลางดง พันธุ์แขกดำอีหยังนี่ล่ะ แล้วแต่เนาะค่ะ เพราะว่าเฮาน่ะสั่งมาจากทางเน็ตเนาะ สำหรับพันธุ์เมล็ดมะละกอนี่นะ เฮาสั่งมาสี่พันธุ์เนาะ เฮาก็เพาะให้เบิดนั่นล่ะ สั่งมาเท่าใดก็เพาะให้เบิดนั่นล่ะ เพราะว่าคันแม่นว่ามันขึ้นต้นมาเนี่ยก็ทยอยปลูกไปเนาะค่ะเนาะ ด้วยชีวิตอยู่บ้านนอกเฮาเนาะค่ะ ก็หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตนี่ล่ะ เฮาก็มาสับหน่อไม้แกงหน่อไม้ไปนี่ล่ะเนาะ แล้วก็มาดำนาเนาะค่ะ Kaikhan Banthung น่ะดำแล้วเลยเด้ นาน่ะกะ นาของ Kaikhan Banthung เองนะ มันมีอยู่น้อยๆ เนาะค่ะเนาะ นอกนั้นนะมันสิเป็นของอ้ายแน่ของน้องแน่จั่งซี้นะ ของ Kaikhan Banthung น่ะ มันมีอยู่น้อยๆ แต่ว่าเฮาก็ดำอยู่ประมาณ 4 มื้อพุ้นละ ดำมื้อละชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็แล้วละ เอ้า ถือว่าแล้วแล้วเนาะ นี่นะ เฮาต้มหน่อไม้เนี่ย เฮาก็ต้มให้จืดก่อนเนาะ เฮารินน้ำถิ่มก่อนเนาะค่ะเนาะ เฮาต้มแล้วเฮาก็รินน้ำถิ่มก่อน รินน้ำขมมันถิ่มน่ะนะ ต้มประมาณสองน้ำเนาะ สับหน่อไม้แล้วก็ต้มหน่อไม้ถิ่มไว้เนาะ แล้วเฮาก็เพาะเมล็ดพันธุ์ผักนี่ล่ะ ต่อเนาะ อินทผลัมเฮาก็เพาะไปแล้วเนาะค่ะเนาะ หว่างต้นคลิปนะ เฮาเพาะอินทผลัมไปแล้วนะ เฮาเพาะเพิ่มเนาะค่ะ เพาะเพิ่มจากคลิปก่อนๆ หน้านั้นนะ ก็คือมีเมล็ดนี่เฮาก็มาเพาะเพิ่มเนาะค่ะ หน่อไม้ของเฮาเนาะ หน่อไม้ของเฮานี่เฮาก็ต้มน้ำที่สองนี่มันก็ให้มันจืดเนาะ ต้มให้มันจืดนั่นล่ะ จั่งค่อยไปเฮ็ดกับข้าวเนาะ ก็แล้วแต่วิถีชีวิตเนาะค่ะ ว่าผู้ใดสิเฮ็ดกับข้าวแบบใดนะ บางคนก็เอาไปแกงใส่กะทิจั่งซี้นะ บางคนก็เอาไปเฮ็ดซุปหน่อไม้เนาะ แล้วก็บางคนก็ไปแกงเปอะ แกงลาว แกงอีสาน แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเนาะ แล้วแต่ความชอบนั่นล่ะเนาะ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะ เป็นอีกโมเมนต์หนึ่งนะที่เฮามาถ่ายทอดให้เบิ่งเนาะ สำหรับชีวิตคนบ้านไฮ่บ้านนาเนาะค่ะเนาะ เริ่มเฮ็ดโคกหนองนาปีแรกเนาะ สำหรับ Kaikhan Banthung ก็คือปี 66 นี่ล่ะ 3 เดือนที่แล้วเนาะ ที่เฮาเริ่มเฮ็ดนั่นนะ แล้วก็มามื้อนี้เฮาก็เริ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ผักเพิ่มนั่นล่ะ ก็คือด้วยเนื้อที่ทั้งหมดนะ ที่เฮาเฮ็ดอยู่นะ มันประมาณ 22 ไร่เนาะ เฮาเฮ็ดโคกหนองนาอยู่ประมาณ 15 ไร่เนาะ แล้วก็เหลือไว้เฮ็ดนานี่ประมาณ 7 ไร่เนาะ แต่ว่าภายใน 15 ไร่เฮาก็มีนาอยู่กะหย่อมกะแหย่มอยู่คือกันนะ เฮาก็จ่งไว้ได้เฮ็ดนากินนั่นล่ะเนาะ ด้วยพื้นที่มันยังเหลือหลายอยู่เนาะ เฮาก็เพาะเมล็ดพันธุ์ผักเพิ่มนี่ล่ะ เพื่อที่สิได้ปลูกไปตามพื้นที่เนาะค่ะเนาะ ก็คือทยอยเฮ็ดนั่นล่ะ นี่นะ กับข้าวกับน้ำของเฮาเนาะนี่ เฮาก็แกงลาวเนาะค่ะ แกงอีสาน แกงลาวนี่ล่ะ แกงใส่น้ำปลาร้านี่ล่ะเนาะ แกงใส่ไก่ใส่น้ำปลาร้านี่ล่ะ แล้วก็ใส่ใบแมงลัก ใส่พริกทอดนะ ก็คือว่าแล้วแต่ผู้ใดอยากกินเผ็ดบ่อยากกินเผ็ดเนาะ คนกินเผ็ดบ่ได้ก็คือบ่ต้องกินพริกเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ใส่พริกทอดไปสำหรับคนที่ต้องการกินเผ็ดนั่นล่ะ ก็คือกินพริกไปนำเนาะค่ะ อันนี้เฮาแกงแบบว่ากินได้ทุกคนนะ คนกินเผ็ดบ่ได้ก็กินได้นะ คนกินเผ็ดได้ก็คือกินเม็ดพริกนั่นล่ะกับแกล้มไปเนาะค่ะเนาะ นี่นะ เป็นพริกทอดเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาใส่ลงไปนะ นี่ก็เป็นการเพาะเมล็ดพันธุ์ผักของเฮาเนาะ คือถุงหนึ่งนี่เฮาสิเอาสองต้นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่นะ มะละกอนะ มะละกอเฮาสิเอาสองต้นเนาะต่อถุง เฮาก็เลยเฮ็ดหลุมให้มันเนาะ ง่ายๆ ก็คือเอามือเฮานี่ล่ะจิ้มเอาจิ้มเอาเนาะ จิ้มเป็นหลุมเป็นหลุม แล้วก็เอาเมล็ดมะละกอน่ะหยอดลงไปเนาะ เฮาก็เฮ็ดตามวิธีของเฮานั่นล่ะเนาะเนี่ย เพราะว่าเฮาน่ะต้องการถุงละสองต้นเนาะ เฮาก็เลยเฮ็ดวิธีนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ให้เกิดขึ้นมาถุงหนึ่งสองต้นนั่นล่ะ ก็หยอดไปเนาะ ก็เพาะไปเนาะ เพาะเมล็ดมะละกอนี่ก็ 400 ต้นนะ ที่เฮาเพาะเนี่ย แต่ว่าสิขึ้นทั้งเบิด 400 ต้นหรือเปล่านี่เฮาบ่แน่ใจนะ แต่ว่าก็เฮาสั่งมา 400 ต้นเนาะ 400 เมล็ดน่ะ ก็คือพันธุ์ละ 100 เมล็ดนะ เฮาสั่งมานะ แต่ว่าสิขึ้น 100% บ่ อันนี้เฮาก็บ่แน่ใจนะ ก็เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ สำหรับการเพาะเมล็ดพันธุ์ผักของเฮาเนาะ มื้อนี้นะเฮาเพาะไปหลายนะ เฮาเพาะเพิ่มไปหลายนะ เพิ่มจากคลิปที่แล้วนะหลายเลยแหละนี่นะ เฮาก็แยกไว้เนาะค่ะเนาะ อยู่หม่องนี้นะก็สิมีพันธุ์มะละกอนี่พันธุ์แขกดำ แล้วก็สิมีอินทผลัม แล้วก็จะมีกระเจี๊ยบนี่ล่ะ สำหรับมุมนี้ก็สิเป็นพันธุ์คั่งเนาะ พันธุ์แก้วกลางดงอิหยังซี้นะ เฮาแยกเนาะ แยกไว้เนาะ นี่น่ะ ที่เห็นอยู่นี่ล่ะ คือเฮาแยกมุมไว้อยู่เนาะ แต่ละพันธุ์แต่ละพันธุ์เนาะ กะมารอลุ้นเบิ่งแหละว่ามันสิออกหน่อ 100% หรือเปล่านี่นะ เฮาต้องมารอลุ้นเนาะ มุมนี้นะพันธุ์คลั่งนะเนี่ย พันธุ์คลั่งเพิ่นว่านะ ลูกดกๆ ยาวๆ นั่นล่ะ พันธุ์คลั่งเนาะ นี่ มุมนี้ของเฮามีหลายพันธุ์มากเลย มีหลายอย่าง บ่แม่นว่ามีหลายพันธุ์นะ สำหรับมะละกออยู่มุมนี้เนี่ยก็สิเป็นแขกดำ แล้วก็สิเป็นอินทผลัมแน่ เป็นกระเจี๊ยบแน่นี่ล่ะ อยู่นำกันอยู่นี่เนาะ มีเท่าไหร่เราก็เพาะเพิ่มนะ มีเท่าไหร่เราก็เพาะเพิ่มนั่นแหละ กะมารอลุ้นกันอีกทีนึงเนาะค่ะ ว่ามันสิออกหน่อ 100% บ่จั่งซี้นะ เฮาก็มารอลุ้นเนี่ย เฮาแยกไว้อยู่เนาะ แต่ละมุม แต่ละมุม แต่ละพันธุ์เนาะค่ะเนาะ นี่นะ นาของ Kaikhan Banthung นะแล้วแล้วเนาะค่ะ นี่ล่ะ น้อยๆ อยู่หว่างนี้นี่ล่ะ นิดเดียวเองนะ แต่ว่าเฮาก็มีการปลูกกระเจี๊ยบริมๆ เนาะค่ะนะ ริมๆ ทางนะ เฮามีการปลูกกระเจี๊ยบแซมอยู่เนาะ สำหรับนาน้อยๆ หว่างนี้นะ Kaikhan Banthung ดำอยู่ 4 วันนะ วันละ 1 ชั่วโมงนะเนี่ย เฮาดำแล้วแล้วเนาะ เฮาก็สิเข้าบ้านแหละ นี่นะ เฮาก็เตรียมตัวเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มาล้างแข้งล้างขา เว้าผิดเว้าถูกเนาะ มาล้างแข้งล้างขาเนาะ นี่ ตามคลองน้ำ ตามไอ้นี่ บันได ไอ้นี่ของเฮานี่ล่ะ บันไดข้ามคลองของเฮานี่ล่ะเนาะ ล้างแข้งล้างขาอยู่นี่ จั่งค่อยย่างเข้าบ้านเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ซึ่งบ้านเฮาก็บ่ได้อยู่ไกลนะ บ้าน Kaikhan Banthung บ่ได้อยู่ไกลจากนี้นะ มันเดินได้นะ เดินได้เนาะ เราก็เดินมาทุกวันนะ Kaikhan Banthung ก็ย่างมาทุกมื้อเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ